พื้นที่เก็บข้อมูลฟรี1 เทราไบต์ใช้งานได้ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android แถมยังใช้งานได้ทั้งบน PC ที่เป็น Windows แล้วก็ Mac OS จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันครับ จริงๆ แล้วการเก็บข้อมูลบน Cloud นะครับผมหรือว่า cloudstorage เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับแล้วก็มีหลายๆเจ้านะครับที่ให้บริการกันแบบฟรีๆมาอย่างยาวนานนะครับแต่ส่วนมากนะครับเจ้าที่ให้บริการฟรีนั้นนะครับจะให้เนื้อที่ในการเก็บข้อมูลนะครับอยู่ที่ประมาณ 15 กิกจนถึง 200 กิกครับแต่ในวันนี้นะครับผมไปเจอ cloudstorage ตัวหนึ่งนะครับซึ่งเขาให้ที่จัดเก็บข้อมูลเนี่ยที่เราเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้แบบฟรีๆเนี่ยถึง1เทราไบต์ครับซึ่งเจ้าตัว cloudstorage ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Tera Box ครับทีนี้เราจะต้องทำยังไงบ้างเราถึงจะได้เจ้าตัวพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลเนี่ยถึง1เทราไบต์เราจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะครับเราก็คือเราจะต้องทำการดาวน์โหลดนะครับและติดตั้งเจ้าตัวแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Tera Box นะครับบนมือถือของเราครับโดยสามารถคลิกไปที่ลิงก์ที่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับหรือว่าจะ search หาคำว่า Tera Box แล้วก็ทำการติดตั้งได้นะครับเมื่อทำการติดตั้งเรียบร้อยนะครับผมแล้วทำการสมัครสมาชิกนะครับทำการล็อกอินเข้าไปก็สำหรับการล็อกอินนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ Android อยู่แล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะใช้ Account นะครับที่อยู่บนเครื่องเนี่ยทำการ sign in ได้เลยครับซึ่งเนื้อที่ตอนแรกนะครับที่เขาให้มาแบบฟรีๆเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ250 กิกครับทีนี้เนี่ยเราจะทำยังไงนะครับให้เราสามารถที่จะขยายพื้นที่ในการจัดเก็บเนี่ยได้ถึง1เทราไบต์นะครับแบบที่ไม่มีจำกัดอายุด้วยให้เรากดไปที่ชื่อของเราครับที่มุมด้านซ้ายบนหลังจากนั้นเนี่ยเข้าไปที่คำว่าศูนย์รางวัลครับทีนี้เนี่ยในศูนย์รางวัลเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขต่างๆนะครับผมพอดีตัวอย่างในรูปที่ผมยกมาเนี่ยพอดีว่าตัวนี้เนี่ยผมทำเจ้าตัวนี้เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับผมเลยได้พื้นที่เนี่ย1เทราไบต์มานะครับกิจกรรมส่วนใหญ่นะครับที่เขาให้ทำนะครับอาจจะเป็นเช่นตั้งเจ้าตัว Tera Box บน PC นะครับรับข้อมูลเพิ่ม50กิกะไบต์นะครับแต่โดยส่วนใหญ่นะครับเขามักจะให้ทำการชวนเพื่อนครับโดยการชวนเพื่อนนะครับก็ชวนเพื่อนอีกสักประมาณ 2-3 คนนะครับเราก็จะสามารถที่จะรับพื้นที่นะครับผมในการจัดเก็บข้อมูลเนี่ยได้ถึง1เทราไบต์แล้วก็ให้เรานะครับเข้าไปที่ศูนย์รางวัลนะครับแล้วดูเงื่อนไขหรือว่ากิจกรรมของเขานะครับว่าเขาให้เราทำอะไรนะครับถ้าเกิดเป็นการชวนเพื่อนนะครับก็ให้กดเข้าไปนะครับแล้วเอาลิงก์ตัวนั้นนะครับไปทำการชวนเพื่อนนะครับส่งไปให้เพื่อนนะครับเมื่อเพื่อนทำการสมัครติดตั้งตัวแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะครับผมทางศูนย์รางวัลเนี่ยเขาจะมีการอัปเดตนะครับให้เราเนี่ยทำการเคลมเพื่อรับรางวัลตัวนั้นครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับมันสามารถที่จะฟรีนะครับผมได้ถึง1เทราไบต์นะครับส่วนกิจกรรมอื่นๆนะครับอย่างในตัวอย่างในรูปเนี่ยจะเห็นบอกว่าเขาเนี่ยจะให้พื้นที่เราเนี่ยอยู่ที่2เทราไบต์นะครับหรือว่า 2,000 กิกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเข้าไปอ่านในเงื่อนไขของเขาแล้วนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราทำกิจกรรมนี้นะครับสมมุติว่าเช่นชวนเพื่อนในกิจกรรมนี้เรียบร้อยนะครับผมแต่ว่าเจ้าตัวเนื้อที่ที่เราได้มาเนี่ยเขาบอกว่าจะมีอายุเนี่ยอยู่แค่180 วันเท่านั้นนะครับสำหรับกิจกรรมนี้แต่ว่าเจ้าตัวกิจกรรมที่ผมบอกนะครับอย่างอื่นนะครับ เราเนี่ยจะสามารถทำพื้นที่ได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่1เทราไบต์นะครับ โดยที่ไม่มีอายุการใช้งานนะก็คือคุณได้พื้นที่ในการเก็บข้อมูลเนี่ยไปฟรีๆเลยอยู่ที่1เทราไบต์นั่นเองครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องเข้าใจว่าของฟรีเนี่ยไม่มีในโลกนะครับผม ซึ่งเจ้าตัวการใช้งานเจ้าตัว Tera Box ตัวนี้นะครับ คุณอาจจะต้องเปิดการใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ คุณอาจจะต้องเจอกับโฆษณาที่เด้งขึ้นมาครับ หรือการจัดเก็บวิดีโอนะครับ อาจจะมีการจำกัดจำนวนไฟล์ในการจัดเก็บนะครับ เช่นนะครับผมเวลาที่เราอัปโหลดเจ้าตัววิดีโอขึ้นไปนะครับ สมมุติเราอัปโหลดเนี่ยในความชัดอยู่ที่ 1080p นะครับ แต่ว่าเวลาที่เราต้องการที่จะดูไฟล์ตัวนี้เนี่ย preview จากบน Cloud เนี่ยเราสามารถจะดูได้ความละเอียดอยู่ที่ 480p เท่านั้นนะครับ ในเวอร์ชั่นที่เป็นของฟรีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยใช้งานเจ้าตัว Tera Box นี้แล้วแบบเอ้ยรู้สึกถูกใจ Cloud มันมีความเร็วแล้วก็ราคาไม่ได้แพงนะครับ ก็สามารถที่จะสมัครแบบพรีเมียมได้ครับ ก็จะตัดปัญหาเหล่านี้ออกไป โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ